สิบเจ็ด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด พอดี ได้เปิดได้เปิด Google Photo ขึ้นมา มาเจอภาพครูบาอาจารย์ในอดีตเพียบเลย ในงานการพัทธสีมา ที่วัดมงคลเทพมุนี ดูสิ ในยุคนั้นยังครูบาอาจารย์ยังหนุ่มยังแน่นกันอยู่เลย เป็นใครบ้างก็ดูเอากันแล้วกันนะ ภาพเยอะมาก ก็เลยจำเป็นจะต้องทำแบบนี้ อีกแล้วครับท่าน อันนี้น่าจะเป็นอาจารย์พระครูสิทธิพร โอ้ ท่านก็ยัง หนุ่มแน่นอยู่ อันนี้ บรรยากาศ พระธรรมทูตท่านมาช่วยงาน โอ้โอ้ นี่อาจารย์ลือชัยกับ ท่าน อะไรนะรุ่นสิบสอง ลืมชื่อรุ่นตัวเอง อาจารย์ลือชัย ใน ยุคนั้นก็ยังเห็นหลวงพ่อหลายรูป อาจารย์วินัย ได้ข่าวว่าอาจารย์วินัยท่านไม่สบาย พรุ่งนี้แม่ชีก็จะเดินทางไปเยี่ยม ให้ภาพบรรยายตัวเองอันนี้เจ้าหน้าที่กรมศาสนา น่าจะเป็นคุณโยมมานพหรือเปล่า โอ้ยลืมหมดแล้ว นี่อาจารย์สมโพธิ สันฟรานไม่ลืมเพราะว่าเคยไป นี่อาจารย์ที่นำวัดขึ้นเสนอพร้อมกันกับวัดบุตรในยุคนั้น อ้าวใครเนี่ย โอ้ องค์นี้ทำไมอ้วนจังในยุคก่อน ทุกวันนี้ไม่อ้วน อ้าวนี่ก็ อดีตเพื่อนธรรมทูตรุ่นสิบสองตอนนี้ สิกขาลาเพศไปแล้วอันนี้หลวงพ่อแสงธรรม โอ้ ไปไวเลยดีกว่าเพราะว่าภาพมันเยอะมาก ก็ต้องขออภัยนะที่ไม่ได้ทักทาย ชื่อเอาอันนี้อาจารย์อลิตันบุตดาอาจารย์นรินทร์ อาจารย์ทูลถวายอันนี้ท่าน ที่มรณภาพเรียกว่าสากะฆาตกรรม อืม จำได้ยากอยู่นะ อันนี้เพื่อนอาตมา ศิษย์วัดคลองโพเหมือนกันตอนนี้ลาสิกขาไปแล้ว นี่ก็เพื่อนอาตมาเหมือนกัน อันนี้น่าจะเป็นช่วงรายงานตัวเอาอาจารย์ อาจารย์จันจายังหนุ่มอยู่ตอนนั้น ก็มีแต่ครูบาอาจารย์หนุ่มๆทั้งนั้นเลย อืม อาจารย์สุขุม โอ้ยคิดถึงท่านเนาะ ครูบาอาจารย์หลายรูปที่ไม่ได้เจอหน้ากัน อาจารย์เจ้าคุณสมัคร อาจารย์ พระครูปิยะ โอ้ ยังหนุ่มยังแน่นกันทั้งนั้นเลย โอ้อาจารย์เจ้าคุณฤทธิ์เหรอเนี่ย โอ้อาจารย์เจ้าคุณฤทธิ์บุคลิกท่าน นะทำงานทำงานขึงขังทำงาน เรียกว่าขยันขันแข็งเนี่ยเป็นเรี่ยวแรง เป็นแบบอย่างธรรมทูตอ๋ออันนี้อาจารย์เจ้าคุณ ศักดิ์ชัย อาจารย์มหาอุดม หลายรูปลืมชื่อก็ต้องขออภัย เดี๋ยวนี้เบาหวานกินอะไรก็ลืมไปหมด ก็ต้องขอบคุณตากล้องนั่นนี่นะไม่รู้ใครถ่าย ถ่ายได้สวยมาก อันนี้อาจารย์เจ้าคุณ สัมมาอาจารย์ ท่านเป็นเจ้าคุณหรือยังไม่รู้นะ น่าจะยังนะ อาจารย์สัมมาก็แล้วกัน อันนี้ อันนี้เพื่อนอาตมาอาจารย์ รุ่นสิบสอง จำแต่รุ่นได้หน้าตา หน้าตาจำได้แต่ว่าชื่อ เลอะเลือนหมดแล้ว อาจารย์วัชระ อาจารย์เจ้าคุณน้อม โอ้อันนี้ตอนนี้เป็น อาจารย์เจ้าคุณประเสริฐ เป็นประธานสมัชชาองค์ปัจจุบันแล้ว ตอนนั้นท่านก็ยังหนุ่มยังแน่น หลวงพ่อวัด ไมอามี่ โอ้หลวงพ่อเจ้าคุณประชันสาธุสาธุ อันนี้ปีหน้าเราก็จะได้ไปร่วม ประชุมสมัชชาที่วัดท่านแล้ว หลวงพ่อวัดมงคลเทพหลวงพ่อมงคล แถมป่า อันนี้อาจารย์มนัส แต่ แต่ว่าในเครือวัดมงคล วัดมงคลเบิร์กลีย์ โอ้สงสัยจะอันนี้หลวงพ่ออดีตประธาน หลวงพ่อประเทพ อาจารย์ เจ้าคุณถนัดในยุคนั้นท่านก็ยังเป็น น่าจะเป็นปี สองพันเก้า นะ บรรยากาศ ในงานการพัทธสีมาฝังลูกนิมิต ที่วัดมงคล เทพมุนี หลวงพ่อสมเด็จเข้ามาในยุคนั้น อนุโมทนาสาธุนะครับ สงสัยไปเร็ว เพราะว่าภาพเยอะมาก อาจารย์เสียนเหรอเนี่ย เอ๊ะไม่ใช่ อาจารย์เจ้าคุณประดิษฐ์นี่ไม่ใช่ คล้ายๆเหมือนกัน อันนี้น่าจะเป็นท่าน อะไรไม่รู้ ลูกน้องมหาโจ อนิจจาสัญญาสัญญาไม่เที่ยงเนาะนะ เสียดาย โอ้โหท่านปิยะไม่ธรรมดานะนี่นะ ภาพนี้ เป็นไปได้ยังไงไม่ค่อยเห็นเลย เจ้าอาวาสอาตมา ญาติโยม อืม ในยุคนั้นมีแต่เป็นรุ่นบุกเบิก รุ่นพัฒนารุ่นกำลัง เผยแผ่ กำลังมีไฟแรงกันทั้งนั้นนะ ทุกวันนี้ล้มหายตายจากไปก็มี อืม คนนี้ชื่ออะไรไม่รู้จำไม่ได้ มานพหรือเปล่า เออภาพสวยนะเอาวัดอาจารย์น้อมอาจารย์น้อมเป็นเจ้าภาพ กำลังกล่าวรายงาน สาธุสาธุแคปหน้าจอได้นะครับ ภาพในอดีตเยอะมากมันไป กระจุกอยู่บน เรียกว่าอะไรนะ ไอคาว นึกว่าหายไปไหนโอ้ยตายตาย ขอบคุณไอคาวแอปเปิลมาก เก็บภาพไว้ให้เยอะเลย ปีนั้นแม่ชีก็มา <coughs> แคปหน้าจอได้นะครับเนี่ย ภาพประวัติศาสตร์ แคปหน้าจอได้นะครับ ไม่ค่อยได้ไปประชุมระยะหลังๆในปีหน้าก็อยากจะไปเหมือนกัน เพราะว่าเป็นวัดในเครือ มงคล ที่เคย อยู่มา เป็นวัดแรก ของคุณเบิร์กเล่ ปีหน้าก็ว่าตั้งใจว่าจะไปเหมือนกัน อาจารย์ดำรงท่านโทรมาถามว่าจะไปไหมปีหน้าว่างั้น ก็เลยบอกว่าห้าสิบห้าสิบนะ เพราะว่าวัดปลดเกตพระเยอะนะบางทีก็ให้รุ่นน้องไป โอ้ภาพเยอะมาก บรรยายไม่ไหวแล้วมั้งครับ ปีนั้นรู้สึกฝนจะตกนะถ้าจำไม่ผิด วัดมงคลไม่ใช่วัด มงคล เทพมุนีปีนั้นฝนตก ส่วนใหญ่วัดมงคลเทพมุนีจัดงานฝนจะตกนะแปลกดี เอาเซฟหน้าจอได้นะครับเนี่ย เพื่อนธรรมทูตอาตมา อันนี้ก็อาจารย์สมบูรณ์เพื่อนอาตมาเหมือนกัน เป็นครูสอนบาลีรุ่นเดียวกัน โอ้หลวงตายังแข็งแรงอยู่นะเนี่ยนะ โอ้ยพาครูบาอาจารย์ ชะโงกทัวร์นะวันนี้นะ ขออภัยแต่ละภาพอยู่นานไม่ได้ เวลามันไล่หลังสงสัยต้องอัพขึ้น YouTube ไลน์นี่เขาจะให้เวลาแค่ห้านาทีนะ ถ้า เลยห้านาทีเขาก็จะตัดออก วันนี้ เหมือนไข้เหมือนจะเป็นไข้หวัด ก็เลยทำคลิปตัวนี้เป็นอนุสรณ์ เกิดเบาหวาน cover ไป ก็จะได้มี อนุสรณ์ของการ อนุสรณ์ของการทำวิดีโอนี้ไว้ โอ้ภาพเยอะมากนี่นะ วัดมงคลเทพมุนีเป็นวัดที่ ตัวเองได้ทำ YouTube เยอะที่สุดนะ เพราะว่าเน็ตเขาแรงมาก ในปีนั้นเน็ตแรง ไม่เชื่อลองเสิร์ชหา คำว่าวัดมงคลเทพมุนีใน YouTube นะมันก็จะขึ้นมา เพียบเลยนะ โอ้โอ้ขออภัยเอาน่าจะหมดแล้ว แค่นี้ดีกว่าเนาะ